เอาละครับก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะครับผมในตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ Anime Simulator กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะฮะแล้วก็ภายในวันนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมผมก็จะมาสอนวิธีการ Solo บอสหนวดดำนั่นเองนะครับคุณผู้ชมตั้งแต่เลเวลหนึ่งไปจนถึงเลเวลห้าเลยนั่นเองครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการของผมเนี่ยมียังไงบ้างนะครับผมแล้วก็จะมีเทคนิคอะไรบ้างในการกดปุ่มนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยาก เอ เอฟ เค ฟาร์ม Cosmic ใน map Anime Champion Simulator แต่ยังไม่มีเวลาฟาร์มวันนี้ผมขอเสนอ UGPHONE เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นครับ UGPHONE เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ระบบคลาวด์เป็นมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดบอท เอ เอฟ เค ฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลย ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมหรือว่าปิดเน็ตไปแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นั่นเองนะครับผม บอกได้เลยว่าสะดวกมากๆนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผม สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกรอกโค้ดอนิเมะหกเพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ มานะครับคุณผู้ชมก็สำหรับในการตีบอสหนวดดำนะครับมันก็จะเปิดแบบว่าเป็นเป็นรอบเป็นรอบไปนั่นเองครับตั้งแต่เลเวลหนึ่งไปจนถึงเลเวลห้าเลยนั่นเองครับคุณผู้ชม ซึ่งถ้าสมมติว่าเราไม่ผ่านเลเวลหนึ่งเนี่ยเราก็จะอยู่ที่เลเวลหนึ่งอย่างนั้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเราขึ้นเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่เลเวลห้าไปนะครับผมแต่ถ้าเราแพ้มาเนี่ยมันก็จะลดมาหนึ่งระดับนั่นเองนะฮะอย่างเช่นคุณผู้ชมอยู่ที่เลเวลสองนะครับอ่าอย่างตรงนี้นะเนี่ยเห็นปะก็คือสมมติว่าสมมติว่าเราอยู่ที่เลเวลสองใช่ไหมครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเราแพ้เนี่ยเราก็อยู่ที่กลับมาที่เลเวลหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าถ้าไม่แพ้เนี่ยก็จะดีมากเลยนั่นเองครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาบอกวิธีการเตรียมตัวผมในการจัดการบอสหนวดดำดีกว่านั่นเองนะฮะคุณผู้ชม ก็อย่างแรกนะครับก็ค่าพลังของผมตอนนี้อยู่ที่ประมาณเอ้ามันไม่ขึ้นอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้ดูภาพรวมแล้วกันนะครับผมค่าพลังนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ทีนั่นเองครับคุณผู้ชมแล้วก็ rank ก็ประมาณนี้นั่นเองครับคุณผู้ชม อันนี้เนี่ยก็แล้วแต่ทุกคนที่จะเตรียมตัวเลยนั่นเองนะฮะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดู power ก่อนดีกว่าให้ดูแบบ stat ของผมก่อนดีกว่าเนาะอ่ะ strength ก็ สองเจ็ดหก นะ defense ก็ สี่หกหนึ่ง บี energy ก็ หนึ่งจุดสาม เอ่อ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ทีนะครับผมแล้วก็เป็นอาวุธนะครับอยู่ที่ สามสิบหกจุดแปดหก บี นะถือว่าน้อยมากๆนะครับผมแล้วก็ speed กับ jump เนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่ไม่ได้ฟาร์มเลยเออผมผมไม่ได้ฟาร์มเลย speed กับ jump อะคือแบบพอเลยอ่ะแล้วก็แล้วก็พวก companion ที่จำเป็นนะครับคุณผู้ชมก็ผมขอแนะนำเป็นเจ้าเอ่อริมูรุนั่นเองคุณผู้ชม แล้วก็สาเหตุที่ผมใช้ริมูรุนะครับเพราะว่าเออหลังจากที่เลือดเราเนี่ยเหลือต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ลงมานะครับผมมันจะเด้งเลือดมาให้เราประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองคุณผู้ชมแต่ว่า cooldown เนี่ยอยู่ที่ ห้า นาทีนั่นเองนะฮะสมมุติว่าผมแบบว่าตีบอสโดดำอยู่เนี่ยแล้วผมแบบว่าเลือดเหลือน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเด้งเลือดมาครึ่งหนึ่งเลยนั่นเองคุณผู้ชมแล้วก็ติด cooldown ห้านาทีนั่นเองนะฮะก็ถ้าให้อธิบายเข้าใจง่ายก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมมาแล้วก็เรื่อง companion ไปแล้วนะครับผมก็จะเป็น buff อะไรก็ได้นะเออตรงเนี้ยแล้วแต่เลยนะโอเค แล้วก็ต่อมานะครับผมผมใช้เป็นผลไฟนะครับคุณผู้ชมอ่าผลนี้เลยนะ ก็สามารถไปสุ่มได้ตามจุดที่ผมเคยทำไว้คลิปที่แล้วนะเอลคุณผู้ชมเออแล้วก็ต่อมานะครับก็ใช้เป็นดาบเนาะอ่าดาบประมาณนี้เลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะใช้ดาบอะไรนะโอเค ก็มาดูเรื่อง skill กันก่อนดีกว่านะครับผม skill เนาะนี่ดูที่ power เลยนะครับผมเดี๋ยวเราขอเริ่มที่ strength ก่อนดีกว่านะครับสำหรับใครที่อยากจะตั้งปุ่มตามผมนะครับผม strength เนี่ยผมตั้งเป็นปุ่ม G นะครับผมปุ่ม G เป็น thermal shock นะครับคุณผู้ชมอ่าท่าท่านี้เลยนะนี่อ่าท่านี้นะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับผมเป็นปุ่ม F สำหรับท่า Patriot เอ่อ Patriot Smash นะครับคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะนี่กด F นะ ปึ๊บอ่าประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าท่านี้เนี่ยมันต้องแบบว่าระยะใกล้ๆหน่อยเนาะ โอเคนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับผมเป็น Defense ละกัน Defense ก็ใช้แค่ปุ่มเดียวนะครับผมเป็นปุ่มไหนก็ได้นะเพราะว่าเราใช้เปิดแค่แปลงร่างนี่เองคุณผู้ชมก็ผมตั้งเป็นปุ่ม H ละกันเพราะว่าไม่ค่อยได้กดดีนี่เองคุณผู้ชมก็ตอนนี้เนี่ยผมใช้เป็น Skeleton อะไรนะดูดูชื่อกัน Skeleton Armor นะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เลยนะนี่ อ่าก็เป็นเหมือนซาสึเกะป่ะใช่ป่ะคุณผู้ชมเออประมาณนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมเก็บก่อนเก็บก่อน อ่าแล้วก็ต่อมานะครับผมเป็น Energy นะครับ Energy จะใช้เป็นอยู่สามท่านั่นเองคุณผู้ชม ก็อันแรกนะครับก็จะเป็น Darkness Spear นะครับผมก็คือเป็นท่าที่ได้จากบอสหนวดดำนั่นเองคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้นะครับผมตั้งไว้เป็นปุ่ม N นั่นเองนะฮะโอเคเนาะก็ประมาณนี้เลยก็สำหรับใครที่ไม่มีท่าของบอสหนวดดำนะครับสามารถใช้เป็น Energy Wave หรือว่าใช้เป็น Ice Spike ไปก่อนก็ได้นะครับคุณผู้ชมเออแล้วก็ต่อมานะครับเป็นท่า Dark Pool นะครับคุณผู้ชมเป็นท่าดูดนะไอ้นี่ผมกดใช้ดูก่อน นี่เป็นท่าดูดนั่นเองคุณผู้ชมหันได้นะอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมมาแล้วก็ต่อมานะครับเป็น Fire Ball นั่นเองคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวกดให้ดูนะตั้งเป็นปุ่มตัว Y นั่นเองคุณผู้ชมปึ๊บ แล้วก็กด อ่าสังเกตได้ว่าท่าที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นท่าที่ค้างอยู่กลางอากาศซะมากกว่านะครับคุณผู้ชมอ่าเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะโอเคนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับเป็น weapon นะครับ weapon ใช้อยู่สองท่านะครับเป็น Air Slash กับ Rapid Slash นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรากดให้ดูนะนี่ปึ๊บ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นตัวอะไรวะตัว R ป่ะนี่ อ่าเป็นท่าฟันรัวๆนะครับคุณผู้ชมอ่าแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็น speed นะครับตั้งเป็น Instant Transmission ก็คือเป็นท่าเคลื่อนย้ายในพริบตานะครับคุณผู้ชมนี่ท่านี้เลยปึ๊บ อ่าแล้วก็ติด cooldown ยี่สิบสามวินั่นเองครับคุณผู้ชมสาเหตุที่ผมต้องใช้ท่านี้นะครับเพราะว่าสึนามิของหนวดดำแล้วก็ท่าดูดของหนวดดำเนี่ยเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากๆนะครับคุณผู้ชมถ้าใครเคยแบบว่าลงบอสหนวดดำเนี่ยจะสังเกตได้ว่าคือถ้ามันดูดเราได้เนี่ยมันจะ combo ต่อเราทันทีนั่นเองคุณผู้ชมก็เลยคิดว่าเอาท่าทีเนี่ยเพื่อที่จะให้แบบว่าแบบเอาไว้หนีหน่อยดีกว่านะครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะได้แบบว่าเราไม่ต้องแทงเลือดเยอะไปนั่นเองนะฮะอ่ะก็ประมาณนั้นเลยนะครับผมเดี๋ยว combo เนี่ยผมมา test ให้ดูก่อนนะเองคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะอ่ะสำหรับเจ้า combo นั่นเองคุณผู้ชมก็อย่างแรกเนี่ยเราต้องกินผลปีศาจก่อนปึ๊บ อ่ะแล้วก็ใช้เป็นท่าเป็น transformation นะครับคุณผู้ชมนี่ อ่าหลังจากที่เราแปลงร่างนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยกดตามผมเลยในเอลคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอ่อแปะเป็นซับไว้ให้ในเอลคุณผู้ชมเอออ่ะก็อันดับแรกนะครับกดให้เราเนี่ยกระโดดตัวที่สองทีเอ้ยมัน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 เป็นบินอะ อ่ะเดี๋ยวเรากดกระโดดสองทีนะครับคุณผู้ชมหนึ่งสองนะครับแล้วก็กด V นะครับผม กด V ค้างไว้แล้วก็ปล่อยให้มันลงไปข้างล่างนะครับคุณผู้ชมนี่แล้วก็กด Z นะครับ อ่ากด Z นะครับผมแล้วก็กด X นะ อ่าแล้วก็กด B N อ่าแล้วก็ชาร์จปล่อยปื้มแล้วก็ M นะครับผมอย่าลืมถือดาบด้วยครับคุณผู้ชมแล้วก็กด R นะครับ อ่าแล้วก็เป็นเป็น Y แล้วก็ F แล้วก็ G แล้วก็ C นะครับคุณผู้ชมแล้วเราก็กด teleport นะครับนี่ประมาณนี้เลย ก็อาจจะเป็น combo ที่ดูยุ่งยากนิดนึงนั่นเองเพราะว่าผมจะใช้เป็น combo แบบว่าต่อเนื่องเรื่อยๆนะแล้วก็แบบ teleport หนีแล้วก็กลับมาทำ combo ใหม่นั่นเองคุณผู้ชมประมาณนั้นเลยเนาะเพื่อที่ให้แบบว่าแบบเราไม่ต้องแทงเลือดนั่นเองคุณผู้ชมเออก็ประมาณนั้นเลยเนาะเออแล้วก็สิ่งที่จะแนะนำนะครับผมสำหรับในการฟาร์มบอสหนวดดำก็คือเราต้องพึ่งดวงด้วยนะครับเพราะว่าเออเวลาบอสหนวดดำเนี่ยมันจะมีแบบว่าใช้ skill แบบต่างๆกันเนาะเพราะว่าไอซึนามิของหนวดดำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่ารำคาญมากนะครับคุณผู้ชมคือถ้าใครแบบว่าเจอซึนามิบ่อยก็อาจจะไม่รอดบ้างนะเออเพราะว่าแบบว่าซึนามิเนี่ยมัน เอ โอ อี กว้างจริงนะครับคุณผู้ชมแล้วก็พยายามอย่าโดนแบบว่าไอ้ท่าดูดของหนวดดำบ่อยนะเอลคุณผู้ชมเพราะว่าไอ้ท่านี้เนี่ยมันจะแบบ combo เราแล้วมันจะแบบทำให้เลือดเราเนี่ยเสียไปเยอะมากนะเอลคุณผู้ชมก็เลยเรียกได้ว่าแบบต้องแบบพึ่งดวงนิดนึงถ้ามันใช้ skill ไม่ค่อยบ่อยเนี่ยก็อาจจะโชคดีผ่านง่ายนะครับเออประมาณนั้นเนาะแต่ถ้าแบบว่ามันใช้ skill แบบซึนามิบ่อยก็ต้องแบบต้องระวังนิดนึงนะครับท่านผู้ชมไม่งั้นเนี่ยมันจะแบบว่าเสียเลือดฟรีได้นะครับผมริมูรุเราก็จะทำงานแล้วก็จะเสีย passive ห้านาทีไปนั่นเองคุณผู้ชมเออที่จะแนะนำเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวผมรอให้ประตูหนวดดำเปิดดีกว่านะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เลยโอเคนะครับเหลือประมาณสิบสองวินะครับสิบเอ็ดวินั่นเองครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวกันเลยดีกว่านะครับผมก็อย่างแรกนะครับให้เรากดกด A กดกระโดดนะแล้วเรากดท่า V นั่นเองครับคุณผู้ชมนี่สี่ สาม สองปึ๊บกระโดดปึ๊บกด V นะครับ แล้วก็ปล่อยไปเลยนะครับผมกด Z ครับผม แล้วก็ X ครับแล้วก็ B อ่าแล้วก็ N นะครับผม อ่าแล้วก็ท่า M ต่อเลยนะครับเอาลืมกดลืมใช้ดาบ ลืมใช้ดาบด้วยนะครับคุณผู้ชมอันนี้อันนี้อันนี้ผมพลาดแล้วอันนี้ผมพลาดแล้วอันนี้พลาดเองพลาดเองเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เนี่ยเห็นปะถ้าซึนามิโดดดำเนี่ยคือถ้ามันใช้บ่อยเนี่ยคือแบบลำบากมากนะอุ้ยมามาเดี๋ยวผมรอหน่อยดีกว่าถอยหน่อยดีกว่านะครับคุณผู้ชมแล้วก็อย่าโดนดูดนั่นเองครับคุณผู้ชมนี่ท่านี้นะอย่าโดนเด็ดขาดนะครับไม่งั้นเนี่ยเลือดเราจะเสียไปเยอะมากนะครับเออมาเดี๋ยวเราถอยมาหน่อยดีกว่านะครับคุณผู้ชมแนะนำให้แบบมาตั้งหลักแถวๆเกาะนี้นะเพราะว่าแบบมันจะได้ไม่โดนท่าแบบ black hole นั่นเองคุณผู้ชมเห็นปะเนี่ยท่าเนี้ยอ่ามาเดี๋ยวตอนนี้ผม skill พร้อมแล้วมาเดี๋ยวเราลองกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมกด V ครับผม กด Z ต่อครับ X B N ครับ M ต่อเลย R นะครับผม Y ครับ F G C แล้วก็ teleport อีกครับผม อ่าประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเห็นปะเราจะเสียเลือดไม่ค่อยเยอะนะเอลคุณผู้ชมเห็นปะเออนี่ต้องเล่นเทคนิคอย่างนี้ครับคุณผู้ชมมาถ้าพร้อมแล้วปุ๊บกด V Z X นะครับผม ดูด ไอ้พวกท่ามันเดี๋ยวเราต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะเอลคุณผู้ชม ปึ๊บ Y F แต่ท่านี้มันไอ้นี่อ่ะมันท่าอะไรนะท่าไอ้บอลหนวดดำมันอาจจะนานไปเนาะนี่ระวังซึนามิด้วยนะครับคุณผู้ชมอาจจะใช้เป็นพลังขึ้นต่อแทนก็ได้นะครับคุณผู้ชมเออไม่จำเป็นต้องใช้ท่าตามผมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะอ่าแล้วเราก็มาอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยซึนามิซึนามิซึนามิหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนท่านี้มันค่อนข้างแรงอ่ะหลบไปพ้นด้วยเวรกรรมปึ๊บ Z X B เรียบร้อยแล้วนี่ง่ายๆเลย คือเราต้องพยายามหลบท่าบอสหน่อยนะครับคุณผู้ชมเออเพราะว่าถ้าเราไม่หลบเลยเนี่ยมันจะยิ่งแรงๆนะเออก็แนะนำให้ระวังหน่อยก็ดีนะครับคุณผู้ชม มาเดี๋ยวผมเล่นไปจนถึงระดับห้าแล้วก็เล่นให้ดูกันเลยดีกว่านะครับว่าระดับห้าก็ไหวนะเองครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ระดับห้ากันเลยนะครับผมโอเคนะครับคุณผู้ชมก็หลังจากที่เราเข้ามานะครับก็ตั้งปุ่มเป็นเลขสี่กับหกเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมนี่ประมาณนี้เลยนะโอเคแล้วก็ เอ่อแปลงร่างให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมอ๋อกดผิดเว้นครับไม่เป็นไรนะครับ ก็สำหรับใครที่ใช้ผลแสงเนี่ยผมมองว่าจะง่ายกว่านี้เยอะเลยนะเออแบบยิ่งเป็นผลแสงอะมันจะยิ่งง่ายเลยเพราะว่าแบบ skill มันอยู่บนฟ้านานไงแต่ว่าถ้าเป็นผลไฟก็ก็ก็ได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเออก็ก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าเป็นผลระเบิดผลอะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเนาะก็แนะนำให้แบบเป็น skill อยู่บนฟ้าดีกว่าเพราะว่าเราสามารถหลบเออเวลาบอสโจมตีด้วยนั่นเองครับคุณผู้ชมประมาณนั้นเลยโอเคเดี๋ยวเรารอเวลาตอนนี้เริ่มอย่างนี้แล้วครับคุณผู้ชมก็คือเทคนิคการเล่นก็เล่นเหมือนตอนที่เวลหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องแบบไม่จำเป็นต้องอะไรเยอะนะแต่แค่แบบว่าเราต้องหลบสึนามิกับหลบท่าดุให้ได้ก็พอนั่นเองครับคุณผู้ชมมาโอเค สองเดี๋ยวผมท่า N รอนะครับท่านผู้ชมท่านี้ดีกว่านะครับนี่ปุ๊บแล้วก็กด V ต่อนะครับผม Z นะครับผม X B M นะครับ อ่า อันนี้ผมรับไปเลยนะเพราะว่าแบบคิดว่า มันไม่ไม่น่าหลบได้ละโอเค ก็สำหรับริมูรุนะครับเออพูดถึงริมูรุหน่อยเพราะว่าริมูรุเนี่ยดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับเวลาใครที่แบบว่าจะใกล้ตายอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติ passive มาทำงานอาจจะเก่งมากเลยนะเพราะว่าแบบเราสามารถฟื้นเลือดได้เลยนะครับคุณผู้ชมเฮ้ยนี่ผมน่าจะต้องหลบว่ะหลบทันปะ ไม่ทันไม่เป็นไรนะครับเมื่อกี้ผมใช้ท่าไหนละโอเคท่าท่า X ต่อก็ต่อ combo ได้เหมือนเดิมเลยนะเห็นปะ ปึ๊บโอเคแล้วเราก็ teleport หลบนะครับคุณผู้ชมพยายาม teleport ไปที่แบบจุดกว้างๆนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเรา teleport ติดเนี่ยอาจจะซวยได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่าแล้วผมก็น่าจะรอดูบอสอีกสักแป๊บหนึ่งนะว่าจะใช้ท่าอะไรไหมนะ โอเคใช้ท่านี้ก็เล่นต่อได้ครับผมเต็ม combo ได้เลยนะ นี่ ถ้าเซนมิมาผมก็รับไปเลยนะ มาได้เลยนะครับผม แต่จริงๆอ่ะผมไม่แนะนำให้รับนะเพราะว่าแบบมันแรงอ่ะเห็นปะเลือดผมเหลือประมาณเกือบครึ่งหลอดแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละอ่าถ้าเป็นสึนามิอย่างนี้ก็ถอยมาได้นะครับคุณผู้ชม พยายามแดดออกหน่อยเรื่อยๆนะเพราะว่าการโดนดูดด้วยนะครับคุณผู้ชม อ่าแล้วก็ต่อเลยนะครับผมเล่นอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ สึนามิอีกแล้วสึนามิบ่อยมาก นะครับผมผมก็พยายามจะหลบให้ได้นะโอเคถอยมาตั้งหลักหน่อยนะครับคุณผู้ชมอ่ะอันนี้ skill V ผมทำงานแต่ผมใช้ N แล้วกันก็ต่อเหมือนเดิมเลย ผม ใช้ไม่โดน เอฟ จี นะครับผม C อ่ะผมก็ถอยนะครับผมนี่พยายามถอยมาให้ไกลๆนะครับคุณผู้ชมโอเค ตอนนี้เลือดผมเหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชม ก็หวังว่าริมูรุจะกลับมาได้นะ <laughs> เฮ้ยเหมือนผม teleport พลาด อ่านี่เลือดผมเร่งแล้วเมื่อกี้น่าจะโดนแบบเต็ม combo โอเคนี่แหละริมูรุดีนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ายิ่งเรามีเนี่ยมันจะยิ่งแบบว่าฟื้นได้เลยนะเออก็ตัวเป็นตัวระดับเลยด้วยนะครับคุณผู้ชมไม่ได้หายากเลยเลยนะเออก็อย่าลืมมาหามาใช้กันด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่สึนามิมา โอเคพยายามโอ้หลบไม่ทันอีกแล้วต่อ combo ไปเลยแล้วกันเดี๋ยวอีกประมาณเท่าไหร่เองเนี่ยนี่ต่อยมันจบๆไปนะครับคุณผู้ชมนี่เลยปึ๊บฟัน Y ปึ๊บ F G Z D ปึ๊บตายเรียบร้อยนี่ระดับห้าเว้ยท่านผู้ชมสายฟรีระดับห้าคิดเอาละกันเออก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่ผมจะมาแชร์เทคนิคเนาะโอเคก็อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันสำหรับปุ่มนะครับปุ่มก็ตามนี้เลยนะครับผมอ่ะ strength strength อ่ะ F G นะครับผมอ่ะ defense ก็ตัว H อันนี้อันนี้คือตั้งไหนก็ได้นะเพราะว่าเรากดแปลงร่าง อ่านี่ก็ N B M Y นะครับผมอ่าแล้วก็กด R นะครับ speed ก็ขยายไปพริบตาก็กด T นะครับคุณผู้ชมอ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็สำหรับสิ่งที่จะมาแนะนำก็มีเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมก็สำหรับใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด sub ให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมโอเคนะครับผมสำหรับภายในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมกราบสวัสดีครับ